ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์คุยกับท่านเรื่องแตงโม นะฮะ แล้วก็คราวนี้จะคุยให้ฟังว่า ไอ้การที่เราไม่ประสบความสำเร็จ ในการปลูกแตงโมเนี่ยมันมีอะไร และศัตรูที่สำคัญของแตงโมที่เราต้องพิจารณาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เรา เริ่มแรกอย่างนี้ครับ ถ้าปลูกแตงโมเป็นมืออาชีพ นะครับ อย่าปลูกแตงซ้ำที่เดิม เพราะ แตงโมมีโรค ย้ำอีกครั้งหนึ่ง คือโรคเถาเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียม เป็นราในดินเมื่อเข้าทำลายที่รากแล้วมันจะไปอุดตันที่ลำต้น ท่อน้ำเลี้ยง จะถูกอุดตันเพราะฉะนั้นแตงจะแสดงอาการใบเหลืองต้นเหี่ยวเหี่ยวแล้วเหลืองนะครับ เป็นแล้วต้องถอนทิ้งอย่างเดียวและเชื้อตกค้างอยู่ในดินได้หลายปีเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ปลูกแตงซ้ำที่เดิมรวมทั้งโรคที่เกิดจากแบคทีเรียที่ว่าโรคที่เกิดจากแบคทีเรียนั้น ก็คือว่าเถามันเหี่ยวเหมือนกันครับ แต่ว่ามันเหี่ยวแล้วใบไม่เหลืองครับ นะมันเหี่ยวเขียวๆ เวลาอากาศร้อนมันจะเหี่ยวฟุบ ในขณะที่ต้นปกติยังสดชื่นอยู่ แล้วพออากาศเย็นมันก็จะฟื้นตัว มันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยสักวันสองวันอย่างเงี้ยมันจะฟุบไปเลย พวกนี้ถ้าเห็นเป็นไม่ต้องรักษาครับ ถอนทิ้งอย่างเดียว แต่อย่าไปทิ้งข้างแปลงนะควรจะรวบรวมเผาทำลายให้เป็นที่เป็นทางที่เตาเผาพืช เชื้อจะได้ไม่แพร่ไป และถ้าปล่อยไว้นะครับเวลามีเต่าแตงมากัด นะมันจะติดไปกับเขี้ยวมันและพอไปกัดต้นอื่นมันจะพาเชื้อแบคทีเรียเนี่ยไปด้วย นี่คือโรคที่สำคัญเพราะเป็นแล้วตายทั้งต้น นะครับ ทีนี้สมมติว่าถ้าแตงเราย้ายกล้ามาปลูกหรือจะหยอดเมล็ดปลูก เริ่มแตกใบอ่อนมาแล้ว ตรงนี้ต้องระวังอะไรครับ ต้องระวังเต่าแตง อย่าสับสนนะครับ เต่าแตงกับเต่าทองไม่เหมือนกัน เต่าทองนั้นกระดองนูน แล้วก็มักจะเห็นเป็นจุดๆนะมีสีสัน แต่ถ้าเป็นเต่าแตง จะตัวสีส้มหัวยาวๆ กัดกินใบครับ ตอนที่แตงยังมีใบน้อยๆเนี่ยถ้าปล่อยให้เต่าแตงมากัดกินใบซะแล้ว ใบมันก็จะไม่เหลือ นะฮะที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้ ถ้าเรากำจัดเต่าแตงสารพื้นๆก็คาร์บาริล 85% หรือถ้าเผื่อท่านเอาคิวเทอร์ฉีดพ่นป้องกันตั้งแต่ต้นมือก็ได้นะครับ ทีนี้อย่างพอแตงเราเอาเต่าแตงอยู่แล้วใบสมบูรณ์ มันจะเริ่มเลื้อยเถา แล้วก็ทอดยอดไป และมันต้องเดินหน้าไปเรื่อยนะครับถ้าแตงสมบูรณ์ได้ปุ๋ยสมบูรณ์ได้น้ำดีไม่มีแมลงรบกวนแตงจะเลื้อยเถาเดินนำหน้าไปเรื่อย แต่เมื่อไรที่เราเห็นแตงเริ่มหยุด ชะงักไม่เดิน เถาเริ่มชูขึ้นฟ้า ที่ชาวบ้านเรียกว่าโรคไอ้โต้งแต่ความจริงไม่ใช่โรค มันเป็นปัญหาจากแมลง อันนั้นก็เรียกว่า เกิดการทำลายของเพลี้ยไฟ นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเพลี้ยไฟถ้าคนปลูกแตงในบ้าน ก็จับยอดแตงเลยครับ เอามาจุ่มน้ำ แช่น้ำไว้จุ่ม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 สักนาทีสองนาที ให้เพลี้ยไฟจมน้ำตายไป แต่ว่าถ้าปลูกเป็นมืออาชีพ เราก็จะต้องใช้สารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ อย่างเช่น ไดคาโซน 20 นะครับหรือแอดเซน หาได้ไหมยังหาได้ไหมแอดเซนนะหรือไม่งั้นก็ต้องไดคาโซน 20 ในการฉีดพ่นป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ พี่น้องครับ นี่คือ ระยะเถาเลื้อยเถาทอดยอด พอเลื้อยเถาทอดยอดไปได้ตามปกติเพราะไม่มีเพลี้ยไฟ รบกวน นะครับอย่างนี้แตงเราก็จะเริ่มสมบูรณ์พร้อมนะครับพร้อมที่จะทำอะไรพร้อมที่จะเกิดดอกแล้วก็ติดผล นะครับเกิดดอกติดผลต่อไปนี้เราก็ต้องดูให้ดีนะครับถ้าเอาเต่าแตงอยู่เอาเพลี้ยไฟอยู่ และดูสิถ้าใบมันดูแล้วม้วนๆหงิกๆนะครับต้นแคระแกลนๆดูสิมีเพลี้ยอ่อนไหม หรือแม้กระทั่งที่ใบเนี่ย มันมีไหม ใบเห็นเป็นเส้นขาวๆคดๆเคี้ยวๆไป นั่นแสดงว่ามีหนอนชอนใบ นะครับเข้าร่วมด้วยช่วยกันทำลาย นะครับ เราก็ ไม่ยาก ระยะแตงเริ่มเลื้อยเถาทอดยอดมีไดคาโซน20ป้องกันเพลี้ยไฟแล้ว เราก็เอาคิวเทอร์ นะซึ่งมียาที่ปราบทั้งเพลี้ยและหนอน นะครับครอบคลุมไว้ แตงก็จะเริ่ม เกิดดอกดอกบานผสมติดก็จะเป็น ดอกอ่อนๆนะครับ ก็จะเป็นลูกอ่อนๆนะลูกเล็กๆแต่ว่าถ้าเผื่อในระยะท่านปลูกแตง แล้วก็ ในระยะช่วงอากาศเย็นๆ บางครั้งก็อาจจะพบโรคราน้ำค้าง นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ อาจจะสร้างปัญหาก็ดูข้างบนก็จะมีรอยด่างๆข้างใต้ใบก็จะมีขุยขาวๆอยู่ใต้ใบอันนี้เป็นโรคราน้ำค้างของแตงโม นะครับก็ควรจะคอยดูแลไว้ให้ดีในส่วนตรงนี้ ทีนี้พอตอนระยะ แตงติดลูก นะตอนแรกก็เป็นลูกอ่อนๆใช่ไหมครับเราก็เลือกผลที่มันสมบูรณ์ทรงสวยๆลูกไม่บิดไม่เบี้ยว นะฮะ ลูกไม่บิดไม่เบี้ยวเสร็จแล้วระยะที่แตงกำลังขยายขนาดของผล แล้วก็ สร้าง การสร้างเนื้อ ตรงนี้สำคัญ นะปุ๋ยพอไหมต้นสมบูรณ์ไหม ถ้าไม่สมบูรณ์เอา13 13 21ใส่ทางดิน แล้วก็มีเฟสติลอนคอมบิ ฉีดพ่นทางใบ นะครับอย่างนี้ต้นจะสมบูรณ์ใบจะสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ อันนี้ มันก็ จะขยายผลไปเรื่อยและผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขอให้กลับลูกแตง ในขณะที่เราไปกลับลูกแตงให้ได้รับแสงได้ทั่วทั้งผลน่ะ ลองดูหน่อยว่า ไอ้ที่ผิวเปลือกของผลน่ะ มันมีหนอนเจาะผล และก็หนอนไถเปลือกไหม ถ้ามันเจาะทำลายผลอ่อนมันกัดกินผิวเปลือกจนเป็นแผลอย่างนี้ขายไม่ได้แล้ว ผลที่ตามมาก็คือว่า ผลมันก็จะเน่าก็จะเสีย นะครับ ก็จะเน่าก็จะเสียเพราะฉะนั้น ผมจึงแนะนำว่าพอระยะแตงทอดยอดไดคาโซน20ป้องกันเพลี้ยไฟและเราก็มี คิวเทอร์ นะครับซึ่งมีสารกำจัดทั้งเพลี้ยและหนอนอยู่ด้วยกัน นะครับแล้วก็เมื่อตอนก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยว เราก็จะงดเว้นการฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเหล่านี้ เราก็จะได้แตงลูกสวย และ ผ่าออกมาเนื้อข้างในแดงแดงน่ากินน่ารับประทานนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของอุปสรรคและก็ปัญหาในการปลูกแตงแต่ว่าถ้าใครปลูกแตงหน้าฝนนะครับ อุปสรรคและปัญหาใหญ่ก็คือ รสชาติ จะไม่ค่อยหวานมากก็ต้องเร่งปุ๋ยโพแทสเซียม สูงๆหน่อย นะและในเวลาเดียวกัน ระวังน้ำท่วม ระวังน้ำขัง ถ้าเตรียมแปลงไม่ดีน้ำขังแช่แฉะ นะครับแตงโมของเราก็จะ เหลือง แต่ไม่ใช่เหลืองเพราะเชื้อเหลืองเพราะรากมันเสีย นะครับเพราะพืชตระกูลแตงนั้นเป็นพืชที่ต้องบอกว่า ต้องยอมรับว่าเปราะบาง ต่อสภาพแวดล้อมน้ำท่วมน้ำขัง นะฮะอันนี้สร้างปัญหาได้ทั้งสิ้น ก็หวังใจว่าท่านก็คงจะประสบผลสำเร็จคนที่ถามมาก็ได้เท่ากับทำบุญให้บรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูงไปในตัวนะฮะช่วยกันถามปัญหาก็ฝากคำถามไว้นะครับที่เดียวนะฮะ @buan2494 ทางไลน์นะครับ @buan2494 นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 4 9 4 ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร